ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เสียงจุ่มเรียบซัวทักทายท่านผู้ฟังได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน ชุดรอบตัวเรา ขณะนี้เป็นตอนพืชผักและสุขภาพ เรากำลังพูดถึงพืชผักที่นำมาประกอบอาหารและพืชผักที่สามารถนำไปใช้เป็นยา เป็นพืชสมุนไพร ครั้งที่แล้วเราพูดถึงฟักนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นฟักอีกเหมือนกันแล้วนะคะ แต่ว่าฟักวันนี้แถมทองให้ด้วยค่ะ ก็คือคำว่าฟักทองนะคะท่านผู้ฟัง ฟักทองภาษาเขมรออกเสียงว่า ละปู ละปูแปลว่าแปลว่าฟักทองค่ะ เสียงลอกับปอควบกล้ำกันนะคะ ซึ่งในภาษาไทยเราไม่มี ผสมเข้ากับสระอึและวอค่ะ ละปู ละปูแปลว่าฟักทอง ครั้งที่แล้วเรียนรู้คำว่าฟัก ท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะ ฟักอย่างไร เราก็นำมาพูดว่าฟักทองและฟัก ก็คือละปูหนึ่งตรอลาด ละปูหนึ่งตรอลาดแปลว่าฟักทองและฟัก ถ้าจะบอกว่า ฟักทองทำอาหารก็ได้ก็ได้ทำขนมก็ได้ ภาษาเขมรก็จะพูดว่า ละปื้อทเวอมโฮบก็บานทเวอนุ่มก็บาน ละปื้อทเวอมโฮบก็บานทเวอนุ่มก็บาน แปลว่าแปลว่าฟักทองทำอาหารก็ได้ทำขนมก็ได้นะคะ แม่ซื้อฟักทองครึ่งลูก ก็จะพูดว่า มาได้ตึลละปูกะละแพล มาได้ตึลละปูกะละแพล แม่ซื้อฟักทองครึ่งลูก ผัดฟักทองนี้อร่อยมาก ผัดฟักทองนี้อร่อยมาก ชาละปูนี่ชงันนะ ชาละปูนี่ ถ้าจะถามแม่ค้าว่าฟักทองกิโลละเท่าไหร่ ละปูมวยกิโลทลายปนมาน ละปูมวยกิโลทลายปนมาน ฟักทองกิโลละเท่าไหร่ หรือถ้าบอกว่า ฟักทองนั้นน่ะมันใหญ่แล้วก็หนักด้วย ก็จะบอกว่า ផ្លែល្ពៅនោះវាធំនិងធ្ងន់ផង ផ្លែល្ពៅនោះវាធំនិងធ្ងន់ផង แปลว่าฟักทองลูกนั้นเนี่ยมันใหญ่แล้วก็หนักด้วย เขาปลูกฟักเขาปลูกฟักทองที่ไหนบ้าง เกดำละปือนือกะแลงนาคลา เกดำละปือนือกะแลงนาคลา เขาปลูกฟักทองที่ไหนบ้าง คำว่าฟักทอง ออกเสียงว่า ละปู ละปู คิดว่าท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะละปู ละปูแปลว่าฟักทองค่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลางั้นขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา